สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องไปสู่ผู้สุขันสู่ผู้สู่คนนะครับท่านผู้ชม ขี่มาตามเลข พ่อดำเนาะครับท่านผู้ชม ได้ยินว่าเลขพ่อดำนี่ก็ เข้ามาทุกงวดเนาะครับท่านผู้ชมเลขสูตรเลขคำนวณของเพิ่นเนาะครับเนาะ ขี่มาตามแนวทางไปฝากพี่น้องป้องไปเขาเนาะครับท่านผู้ชม คันมักก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเข้าไปรับเข้าไปชม นำกันเนาะครับท่านผู้ชม
แปดสาม
เจ็ดหนึ่ง
อืมเรียกออกเกียรติหนึ่งเบิ่งกันสดๆแล้วนะครับเนาะ
แปด
เอากันสดๆครับสดๆเอิ่นคำนวณกันให้เห็นเห็นเลย
เอาสิบห้ามาบวก หก เจ็ด แปด
โอ้โหเสียงไม่ภาษาไม่ โอ้ยในตากูนี่ก็ได้บอกว่า
สิบห้ามาบวกเรื่อยๆจนว่ามันลงตัวนี้
มันบอกคนที่ว่าคุย
อืม
เป็น
แต่ว่าพอเฮ็ดมานี่มันเข้ามาตลอดแม่นบ่นี่
ผู้เดียวนี่
เข้ามาตลอด
เข้ามาตลอดว่า
ที่
มีเงื่อนเนาะ
ที่อยู่
คิดวางเพิ่นลงไป
งวดหนึ่ง
เบิ่งไปเบิ่งมาไปพ่อไปเกิดไปพ่ออยู่ตู้นั่นเอา
หรือว่าเขาอยู่งวดหนึ่ง
ปีหนึงนี่
ไปก็น่าลองเบิ่งกันหน่อย
ครับปีหนึ่ง
ปีหนึงนี่พลาดงวดเดียว
บ่มันสิอยู่
มันอยู่เก่า
เว้นเว้นบางที่ก็เว้นแค่งวด งวดต่อไปกับเขา
เขาให้
โอ
ที่เขา
ขนาดเขาให้เขาอุดรให้ทุกคนนี่
้ ขอแต่ว่าขอแต่ว่าหลุดงวดหนึ่งงวดต่อมาก็เข้า
นี่เอาให้กับ
ครับ
อาด
นี่เอาให้กับนี่
ตั้งเทียกับเขาตารางหรือเขาตะบนนี่สิกับเรื่องเทียเขาตั้งรางทั้งหมด
ปัด มาได้ทั้งล่างทั้งบนติ
ครับ
ไว้
แปด
อืม
ใส่คนจิตผมก็ใส่มามือนี้คิดมั่งคน
เก้าสิบ
นั่นตาถือที่ใส่นอนนี่
นี่มันจะเป็นลักษณะนั้น
ยังนาฬิกาลงให้กับโทรศัพท์เราว่า
ศูนย์หนึ่ง เจ็ด
เออคือคือกันเด้อบ้าน
หนึ่งสอง
ฮะ พูดทีคือเด้อบ้าน เรื่องมันนั่นให้คือเด้อบ้าน
มันมาโม่ทั่วไปลงไปเขาผมเนี่ย
มาแม่บ่ ไปเด้อไปเด้อ
หก
มันบ่ไปเอาที่บ่มีผู้ไปเอาที่ว่าง
สามสี่
อืม
แต่เขาบ่พลาดนี่แหละ
บ่ไปแล้วแต่เก่า
มันบ่ไปเอากันไร
เออ เราให้แล้วเนาะ แต่คุยบ้านเขาก็คือกันเนาะ อีหยัง
เขามาแจกเองดิเขามาให้ฟรี
หกสิบเอ็ด
บ่ล่ะ
สี่ห้า
ซุ่มเขา
หก
อาจารย์มหาดำเดียวเหล็กตัวนี้อืม
เอาบ่ได้
หก
สะกดเอาบ่
ว่าบ่ได้สะกด
บ่ ตอนนี้
โอ
เขา
เขา
้บ้านนี้เอามาให้เอง
ห้าหก
อืมอบตเขามาให้
อยู่บ้านเขาสะกดติ
หกเจ็ด
บ้านนี้อบตเขาหมดวาระเรา ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งคนละอบตคนละเขาเลยมาจ่ายเอง
เออ
สิบเจ็ด
แต่ว่าก็ดีเด้อเนาะผู้เฒ่าเฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้ยาก
เจ็ดแปดเก้า
อืม
ลูกยากหลาน เพิ่นเอามาให้โลด
หก เก้าสิบ
มาเป็นมาเกิดความตัว ถึงว่าว่ามันจะ
ห้าหกเป็นสิบเอ็ด
มันนี่ก็
ศูนย์บวกหนึ่ง เท่ากับสอง หก สองสาม หนึ่ง ห้าหกสิบเอ็ด ใส่นี่ สามสี่ ห้ากับตัวต้น
อันนี้บวกเรื่อยๆบ่พอนี่
ครับบวกเรื่อยๆจนมันลงตัวนี่
โอ้บวกเรื่อยจนลงโต
ครับหก
โอ้
เด็ก
ห้า
เรื่องมันบอกว่า
หก
ไปตลอดก็บ่ถูกกับคำนี่ ไปบ่ไปจน
สิบเจ็ด
ลงหมดแล้ว
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเนี่ยลงแล้ว
โอ้ โอ้บวกจนลงโต
ครับ บานเท่ากับคัดออกมาบานคัดตัวนี้
โอ้บาดเด็กบาคัด
ศูนย์หนึ่ง
โอ้
ศูนย์หก
เป็นแนวทางไปซื่อๆ
หลักสอง
ถือบ่ถือก็อย่า
ครับ
ปั้นมาช่วยขนาด
มีหลักสองหลักสองมีหลักอะไรผมมีหลักหนึ่งเอาหลักหนึ่งก่อน สิบหก
รถมันขออยู่นั่นก็กำลังโผกันเลยรถ
นี่มีตัวไหนบ้าง
โอ้
นี่เลย
เจ้า
ทำมันขึ้นมัน
เจ้าอาจารย์นี่
นี่สิบหก
ยกขึ้นหาลงมาหา
ตัวนี้ว่ามี
เขาก็
หลักสองบาทมีสองตัวไหน หลักสองมีสองหนึ่งแค่นี้สิ เนี่ย
หลายกูจังซี่ละ
จริงๆก็คือมือก็คือ
เลขกันเลขอันนี้คำนวณมันหลาย
หลักสาม
ไม่ได้
คือเลขฝันเนาะ
มี หลักสามมีสามหนึ่ง
แค่
เลขฝันเฮากันเอา
อืมสาม
สามหนึ่งสามหก
สาม สามหนึ่งสาม
มีสามหก
ครับ
อ่านที่ได้คอมัน
แต่เลขคำนวณ
หลักสี่
ออกของก็ได้
เบิ่งได้พอเอาไปเป็นแนวทางเสี่ยงโชคใส่งวดวันที่สิบหกตุลานี่
หลักสี่มีสี่หนึ่ง นั่นบ่ล่ะ
โอ้คำนวณ
ครับ
ครับ
คำนวณยังตัดออก
ครับคำนวณเอาแต่ตัวเด่น
มีสี่หนึ่ง สี่หนึ่งบ่มีเนาะ สี่หนึ่งบ่มีมีสี่มีสี่หก
มีสี่หกสี่หกครับ
สี่หก ครับ
เก็บของต่อมาเนาะ
บาทหลักห้า หลักห้ามีหาอย่างเงี้ย
ที่บ้านได้ยัง
ลักลักหามีหาหนึ่ง
มีหา หาหนึ่ง
มาตอนนี้มันแค่สุด
หลักหก
ต้องเรียนมันตีเขา
มีหกหกกับหกหยังหกหนึ่ง
อาจารย์เรียกผมมาหรอก
อืมหกหนึ่ง
หกหนึ่งหกหก
อาจารย์เรียกก็เลย
หลักเจ็ด
เอา
หลักเจ็ดมีเจ็ดหก
ปล่อยสิบนาที
เจ็ดหนึ่งที่ห้องตัดออก
ครับ
เพราะว่ามันออกแล้ว
ครับ
หลักแปด
มันไปจอดบ่นอน
มีแปดได้เนี่ย หลักแปดก็มีแปดหก
เนี่ย แม่กับลูกคุณจะไปจอดบ่นอน ใจอยู่หรอ
หลักเก่ามีเก่าหนึ่ง
มาของผมว่าง
สองเจ็ดเจ็ด มาตัวนี้
อืมครับ
บานมันมีจักโตบันไล่เอาส้มนี่บานมันไปเข้ากับกับหมวดได้เนี่ย
ครับ
เลขที่เฮาคัดออกมาเนี่ยมันไปออกกับตัวใดเนี่ย ไปเข้ากับ
มันมันมีจักคู่ครับนี่
นี่เด้ไล่เบิ่ง
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ครับ บานเลขที่เฮาเฮ็ดออกมานี่มันมันไปเข้ากับตัวใดที่มันดังๆมาก
โอ้ โอ้ครับเอ้าบ่อัน
เฮาเฮาจังคัดซื้อเอา
โอ้โอ้บ่เฮ็ดก็บ่ให้ตัวเน้นบ่ครับนี่
บ่บ่บ่ได้ให้ตัวนี้
โอ้บ่มีตัวเน้นน่ะ
ครับบ่มีตัวนี้
อันนี้อันนี้เลขได้กลับบ่ครับนี่
เอ๊ะ
ได้กลับบ่ครับนี่
บ่บ่ได้ครับ
โอ้บ่ได้กลับเลย
ครับ เอาเน้นๆไปจังซี่เน้นขึ้นเน้นแบบนี้ไปจังซี่เลย
อืม โอ้แบบนี้
ครับ
บ่ต้องกลับเลยเห็นบ่
บ่ต้องกลับ
สิบสามคู่
ครับสิบสามคู่
สิบสามคู่นี่บ่มีตัวเน้นเลย
ครับบ่มีตัวเน้นแต่ว่ามันสิเข้ามันสิเข้าอยู่อยู่จุดใดแค่นั้น กันคือจังเขาดังมาว่า เจ็ดหกจังซี่มันก็มีตัวเดียวเท่านี้
อืมครับ
แปดหกจังซี่ก็มีจังซี่
อืม
บ่ได้บ่ได้เน้นตัวนั้นตัวนี้นะเพียงแต่ว่าใน
โอ้ โอ้ โอ้บ่มีตัวเน้นเลยเนาะครับเนาะ
เออบ่มีตัวเน้น
อ๋อบ่มีตัวเน้น
อืม คือสูตรนี่ได้มาแต่ห้วย ว่าแม่น
อืม
สี่สิบกว่าปีแล้วบ่
โอ้สี่สิบกว่าปีเด้ครับ
ครับ
โอ้แต่ว่าแต่ว่าพลาดยากแม่นบ่
พลาดหน้า
พลาดยาก อันเขียนใส่อันใหม่นะเป็นหยังครับมันนั่นหลายมันลายตาตัวนี้
<laughs>
เขียนใส่หน้าใหม่ครับ เอาแต่เอาแต่ตัวเน้นเอาแต่ตัวพ่อมักมา
โอ้โหบ่ได้บ่ได้อันนี้
โอ้ครับอ่ะ
อืม
เขียนใส่หน้าใหม่ครับมันอัน มัน ตัวอันตัวบวกตัวคูณมันหลายโพดนะครับ
อืม
นี่แหละครับเบื้องตามนี่แหละ
มีตาม
ครับ นี่นะครับเขียนใส่นี่
เขียน อืม
โอ้ปีหนึ่งขีผิดแค่งวดเดียว
อืม
โอ้ครับ ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
สิบหกบ่ครับ
บัวละสอง สองหนึ่ง สามหนึ่ง
สามหก
สามหก หลักสี่ หลักสี่มีสี่หก ตัวเดียว หลักห้ามีห้าหนึ่ง หลักหกมีหกหนึ่งอันนี้เขาอันนี้เขาเขาให้ซื้อ เขาให้ซื้อแต่ละหลัก เขาสิมักหลักใด
โอ้มักลักมักลักได้ให้เรียกเอา
ครับผมให้เรียกเอาหลักนั้น
อืม
แปดหก เก้าหนึ่งเนี่ย
อืมครับ
คือคือคือมันดังมาหลักใดเฮาเฮาเล่นหนักหลักนั้นจังซี่นะ มันจะเป็นลักษณะนี้
ครับ นี่เนาะครับท่านผู้ชม เลขสูตรเลขคำนวณของพ่อดำเนาะครับเนาะเพิ่น เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว ได้ประมาณยี่สิบกว่าปีเนาะครับเนาะสูตรนี้ของเพิ่นเนาะครับเนาะ ปีหนึ่งสิผิดอยู่แค่เดียวว่าซั่นเพิ่นว่า สิผิดอยู่แค่งวดเดียวปีหนึ่งสิมาได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเลขเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเนาะครับท่านผู้ชมนี่เนาะครับเนาะมาสรุปกันเนาะครับเนาะ นี่เนาะครับท่านผู้ชม ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก สองหนึ่ง สามหนึ่ง สามหกสี่หกห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกหกเจ็ดหก แปดหกเก้าหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเนาะครับเนาะมักตัวใดก็จัง เอาเนาะครับเนาะบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะ เอาแต่ตัวเฮามักเนาะคันตรงกับเลขในใจก็จัง จังซื้อเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอเนาะครับเนาะ เลขเพิ่นเฮ็ดมาเลขสูตรนี้เพิ่นเฮ็ดมาได้ยี่สิบปีเนาะครับท่านผู้ชม ปีหนึ่งสิผิดแค่งวดเดียวพลาดแค่งวดเดียวเนาะครับท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางนะครับเด้อมักก็ตามบ่มักก็ผ่านเนาะครับเนาะเลขสิบสามคู่เนาะครับเนาะ คันบ่มักก็ผ่านได้เนาะครับมันก็ ถือว่าหลายเนาะครับเนาะ มักตัวใดก็ เรียกเอาจับเอาเนาะครับท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทาง เพราะว่าเลขมันหลาย สิบสามคู่เนาะครับเนาะเพิ่นว่าบ่ต้องกลับเด้อครับเด้อ แต่ว่าแอดมักก็มักตัวนี้แหละครับมักหกหนึ่งหกเจ็ดเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมเรื่อยๆเฮงๆนะครับเด้อสุขมาสุขผู้สุขคน อย่าเจ็บอย่าไข้จะจนเนาะครับเนาะ ให้รวยๆกันสุขผู้สุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เพจพารวยนะครับเด้อให้มีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปลาปลาดุก ปลาตัวปลาดุกไหม